สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ คติสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ วันนี้ก็อีกตามเคยนะครับก็ นำภาพนิ่งจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมาให้ชมนะครับ ก็เป็นการแสดงคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตที่ ลานเบียร์ แสงจันทร์นะครับที่ลาดกระบังที่สุวรรณภูมินะครับ ก็ อีกตามเคยนะครับ FC ที่ตามไปให้กำลังใจก็ เต็มร้านเลยนะครับ บัตรไม่แพงนะครับบัตร100 เดียว ก็ไปนั่งดื่มกินร้อง เต้นตามเพลงได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง หมอลำ เดินสายเข้าผับนะครับ คอนเสิร์ตมินิ แล้วเข้าผับ ไปเรื่อยๆนะครับ หยุดบ้าง ไปบ้างสลับกันไปนะครับ ถ้า ไกลๆก็อาจจะหยุดวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าใกล้ก็ต่อเนื่องกัน รับงานไว้ก็มีหยุด มี แสดง แต่ก็ยังมีตลอดนะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่ง เพลงใหม่นะครับ ที่มานางฟ้านาห้านน่ะ ก็ติดหนึ่งมาแรงนะครับ แล้วก็1 ล้านตอนนี้1 ล้านกว่าวิวแล้วนะครับ น่าจะล้าน 3 ล้าน 4แล้วนะครับก็ เข้าไป ดูและกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้นะครับ ก็เป็น สาวน้อยมหัศจรรย์ หรือธิดาลำเพลิน ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ กินขาด ทุก กระแสแล้วนะครับ เพลงออกมาช่วงไหนก็ ติดหนึ่งมาแรงแล้วก็ ล้านอัพนะครับ1 ล้านวิวขึ้นไปนะครับ ก็ทำอะไรก็ ดีไปหมดนะครับช่วงนี้ เจอดราม่าแบบไหนก็ อุ๋งอิ๋งเอาอยู่หมดนะครับ ก็ทุกอย่างก็กำลังดำเนินไปด้วยดีนะครับ ก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่มารับชมกัน ก็คงสนุกสนานและดูไป ก็ยิ้มไป ก็ ในพศนี้ก็ไม่มีใครเทียบเลยนะครับ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงและไม่มีใครทำได้เหมือน อุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เหลือเชื่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจำนาญ Channel ด้วยนะครับ
จบกศ
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
คือหน้าแม
เจอกันค่ลิปหน้าครับสวัสดีครับ
น้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่า